มาทดสอบ ครับมาทดสอบ ขอหนึ่ง หนึ่งหน้าที่งานนะครับ เนี่ย มันมีอยู่หลักๆมันมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหน้าที่ ซอยย่อยๆมากกว่านั้นก็ได้หน้าที่งานที่หกไม่เอาไม่รู้ว่าคืออะไร ถ้าหยิบมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหน้าที่งาน เอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งมา แต่ดูให้ดีนะ ลองลองดูให้ดีตามกันนะครับลองดูให้ดีนะครับ หน้าที่งานแรกคือขับรถบริการรับส่งพนักงานแขกลูกค้าตามใบสั่งงาน ถือเป็นหน้าที่งานเดียวกันไหม เป็นได้นะเพราะไม่ว่าจะขับรับพนักงานขับรับแขกขับรับลูกค้ามันก็ขับรถรับส่ง ดังนั้นนี่หนึ่งหน้าที่งานนะ มาตรงนี้นะ รับส่งเอกสารกับรับส่งของพร้อมตรวจสอบเอกสารตรวจสอบของ มันเป็นหน้าที่เดียวกัน ไม่ว่าจะส่งของ หรือส่งเอกสารต่างก็ต้องตรวจ ของตรวจเอกสารจะเป็นหน้าที่งานเดียวกันก็ได้นะ ไม่เอานะครับ ลงบันทึกและส่งรายงานการขับรถเป็นหน้าที่เดียวกันก็ได้นะเพราะลงบันทึกเสร็จต้องส่งต่อ เห็นนะครับ ทำความสะอาดรถตรวจสภาพรถโดยทั่วไป ถ้า ทำความสะอาดอาจจะไม่ตรวจสภาพ ถ้าตรวจสภาพอาจจะไม่ทำความสะอาด นั้นคนละหน้าที่ อย่าคิดว่าเป็นหน้าที่เดียวกัน ทำความสะอาดรถนะบางคราวทำความสะอาดรถแต่ไม่ตรวจสภาพรถ แต่ธรรมดามันจะทำความสะอาดรถตรวจสภาพรถคน แต่ถ้าข้อเท็จจริงมันว่าบางทีก็ตรวจสภาพรถแต่ไม่ได้ทำความสะอาด เพราะไปถึงปลายทางนะไม่มีเวลาทำความสะอาดแต่ตรวจสภาพรถอย่างเดียวเห็นไหมครับ แต่ว่ากลับมาที่บริษัทแล้วทั้งล้างรถทำความสะอาดรถแล้วก็ตรวจสภาพรถ ดังนั้นหน้าที่คนละหน้าที่แล้วนะ ตัดสินใจให้ดีนะ เห็นไหมครับ ถ้าหน้าที่ต่างทักษะอาจจะต่างนะ ยกเว้นฉันไม่สนอ่ะ ฉันอนุมานเอาว่าแกทำความสะอาดรถแกต้องตรวจสภาพรถไม่ว่าอยู่ที่ไหน เห็นไหมฮะ หรือสนใจเฉพาะตอนที่อยู่ที่โรงงานก็ได้ อยู่ที่ออฟฟิศก็ได้เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย ทักษะมันก็จะกลายเป็นทักษะการทำความสะอาดรถและตรวจสอบสภาพรถ อ่ะคราวนี้ให้ท่านลองดูนะเดี๋ยวจะเดินจะเดินดูนะ เลือกมาหนึ่งหน้าที่นะอะไรก็ได้หนึ่งสองสามก็ได้ สี่ก็ได้ นะครับ หน้าที่อันที่ห้ายากเนาะ เพราะปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องกับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ทำไงอ่ะ ทำอะไรให้สอดคล้องเก้าพันหนึ่ง จำไว้นะครับ อีหน้าที่งานแบบนี้อย่าระบบ ให้มันวุ่นวาย หน้าที่งานแบบนี้ ชอบระบบจังเลยแหละ แต่มันวุ่นวายมากนะ ถ้าสมมติว่ามีคนถามว่าตกลงพี่นี่ทำอะไร ปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องกับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เออ เวลาเธอจะถ่ายเอกสารอะไรบางอย่างเธอดูนิดนึงว่าเอกสารควบคุมไหม งั้นก็ระบุให้ชัดเลยว่าตกลงว่าทำอะไรแล้วดูกว้างๆแบบนี้ มันไม่ professional อ่ะดังนั้นเอาหนึ่งสองสามสี่นะครับเขียนหน้าที่งานเองครับ เขียนหน้าที่งานออกมา ในเอกสารนี้ แค่หยิบอันเดียวพอแล้วเขียนผลลัพธ์ที่คาดหวัง ผมขอให้เขียนผลลัพธ์ที่คาดหวังอย่างน้อยสามสิบ อย่างน้อยสามสิบผมเขียนให้ดูอันหนึ่งดีไหม อ่ะแล้วหลังจากนั้นต้องใช้ความรู้อะไรต้องใช้ทักษะอะไรอะไรที่วิวอะไรผมเขียนข้อหนึ่งนะห้ามท่านเขียนซ้ำดังนั้นท่านเขียนสองสามสี่อย่างนี้นะเดี๋ยวผมเขียนข้อหนึ่งนะ อ่ะมาดูข้อหนึ่ง เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ ผมหยิบข้อหนึ่งมาทำนะ ท่านห้ามทำซ้ำนะ อ่ะผมหยิบข้อหนึ่งมาทำนะครับ หน้าที่คือขับรถ บริการ รับส่ง ผู้ใช้บริการ ผู้ใช้บริการจะเป็นพนักงานแขกหรือลูกค้าก็แล้วแต่ โอเคนะครับอ่ะเขียนตามใบสั่งงานไปด้วยก็ได้ คือต้องมีใบสั่งงานน่ะเห็นไหมครับ หน้าที่คือนี้ ผลลัพธ์ที่คาดหวังหมายถึง อยากให้เขาทำให้ได้แค่ไหนอ่ะ หรือให้เขาทำได้เพียงใดอ่ะ หรือถ้าเขาทำออกมาแล้วอ่ะท่านอยากเห็นมันออกมาประมาณไหน ให้บริการรับส่ง พนักงานแขกหรือลูกค้านะครับ ผลลัพธ์ที่คาดหวังของท่านคือ ผู้ใช้บริการ พึงพอใจเนาะ มีอะไรครับ รับส่งตรงเวลา อะไรครับ รับส่ง ตรงที่หมาย โอเคไหมครับ เอ้า ให้บริการขับรถรับส่งนะท่านคาดหวังให้เขาทำอะไรออกมาล่ะ ก็คาดหวังว่า ให้บริการอย่างพึงพอใจ ไหม คาดหวังว่าจะรับส่ง ตรงเวลาไหม คาดหวังว่าจะต้องรับส่งตรงที่หมายไหม ท่านคาดหวังอะไรอีกล่ะผมขออย่างน้อยสามสิ่ง โอเคไหมครับขออย่างน้อยสามสิ่ง อ่ะต้องใช้ความรู้อะไรอ่ะ จึงจะให้บริการผู้โดยสารได้พึงพอใจ รับส่งตรงที่หมายรับส่งตรงเวลาต้องใช้ความรู้อะไรอ่ะ ความรู้ เกี่ยวกับเส้นทาง ครับ หรือความรู้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการใช้ Google Map เนาะเอาแบบนี้เลยก็แล้วกันโอเคไหมครับคุณต้องมีความรู้สองอันเนี้ยคุณจึงจะทำงานแบบนี้ได้โอเคไหมครับอ่ะต้องใช้ทักษะอะไรฮะจึงจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่คาดหวังอันนี้จากหน้าที่งานอันนี้ต้องใช้ทักษะอะไรครับทักษะการขับขี่รถยนต์อย่างปลอดภัยอันนี้เอาแค่นี้นะเอาแค่ตามนี้นะอ่ะมีทักษะอื่นอีกไหมครับที่จะให้บริการน่ะที่ให้บริการได้พึงพอใจรับส่งตรงที่หมายรับส่งตรงเวลามีทักษะอื่นอีกไหมครับมีทักษะอื่นอีกไหมครับอ่ามันอาจจะมีทักษะการใช้อุปกรณ์สื่อสารเนาะแต่มันมันไม่สำคัญอืมอ่าแต่ว่าสำคัญถ้ามันหลงทางอ่ะก็ไม่เป็นไรก็เขียนมาเนาะท้ายที่สุดค่อยไปเลือกทักษะการใช้อุปกรณ์สื่อสารเออมันก็สำคัญในเวลาหลงทางอะเนาะ
คือเราถ้าเกิดว่าเราใช้ต้นแบบจะบอกระยะเวลา
อ่ะ
ใช้เวลาเท่าไหร่จะจุดหมาย
อ่ะอ่ะไม่ว่ากันนะแต่สำคัญหรือไม่ค่อยว่ากันอีกทีนะโอเคไหมครับต้องมีความคิดความอ่านอุปนิสัยยังไงฮะอ่ามีความรับผิดชอบเอาจริงๆถ้าพูดถึงความรับผิดชอบต้องมีทุกตำแหน่งเลยนะอ่ามีอะไรครับ Service Mind อ่ะโอเคต้องมีอะไรครับต้องช่างสังเกตไหมต้องตระหนักในความปลอดภัยไหมสมมติเฉยๆนะเนี่ยแหละคือ competency โอเคไหมครับทำอย่างเงี้ยฮะแล้วท้ายที่สุดเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาเอาไปทำพวกเนี้ยไปใส่ใน เจ ดี ก่อนแล้วท้ายที่สุดค่อยไปเลือกเอาแล้วหยิบเฉพาะทักษะไปทำ skill matrix ต่อโอเคไหมครับอุ้ยแค่หน้าที่งานอันเดียวได้ทักษะความรู้คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมตั้งหลายตัวตามนี้แหละแล้วท้ายที่สุดค่อยไปกลั่นกรองเอาไงว่าตกลงจะเอากี่ตัวพอพูดถึงผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ยให้นึกถึงว่าถ้าทำมันนั้นเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นหรืออยากได้อะไรจากการลงมือทำสิ่งนั้นน่ะ ขับรถก็อยากให้ถึงที่หมาย อยากให้ถึงที่หมายปลอดภัยด้วยนะ ไม่ใช่ถึงที่หมายเฉยๆนะ อยากให้ถึงที่หมายตรงเวลาและปลอดภัยด้วย อยากให้ผู้ใช้บริการพึงพอใจด้วย หรือ หรือผลลัพธ์ที่คาดหวังคือไม่โดนใบสั่งอย่างเงี้ย ท่านเขียนมานะ ขอเจาะจงนิดนึงนะ เวลานึกถึงความรู้ทักษะ ขอแบบเจาะจงตามหน้าที่งานนั้นๆเลยนะ ไม่เอาแบบกว้างๆนะ จำได้ปะที่บอกทักษะการสื่อสารเนี่ยไม่เอานะ ขอแบบเจาะจงจริงๆเลยนะ เดี๋ยวท่านเอาไปซ้อมมือต่อดีไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันข้อสี่นะ บนกระดานเลย เดี๋ยวมาช่วยกัน อันนี้หมู่มากนะครับ ผมเลือกข้อสี่มา ทำความสะอาดรถยนต์และตรวจสอบสภาพทั่วไปของรถยนต์ ผมเขียนมา ทำความสะอาดและตรวจสภาพรถยนต์ก่อนหลังการใช้งาน โอเคไหมครับ ผลลัพธ์ที่คาดหวังคือ หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ รถยนต์สะอาด น่าใช้งาน สอง รถยนต์พร้อมใช้งาน ก็สะอาดน่าใช้มันก็จะพร้อมใช้งานเนาะ อ่ะ สาม ยังคาดหวังความพึงพอใจจากผู้ใช้บริการไหม คาดหวังไหม คาดหวังนะ เพราะถ้าเธอไม่ทำความสะอาดให้มันพร้อมใช้งานนะ เธอโดนแน่ๆ ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการนะ เช่น ไปรอบแรกมาเช้า ต้องไปตอนบ่าย เราต้องไปตอนบ่าย ขยะรถเลยอ่ะ ไม่เก็บตั้งแต่รอบเช้าอ่ะ ท่านโอเคไหม ไม่โอเคนะ แปลว่าไม่ได้ดูแลความสะอาดและตรวจสอบรถยนต์ก่อนใช้งานจริงไหม อ่าได้สามเรื่องแล้วนะ บอกความรู้มา ต้องใช้ความรู้อะไร ความรู้ ยังไม่ได้นึกถึงว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะ เอาแค่ว่ามันต้องใช้ความรู้อะไร อ่า ความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดรถ ในโลกความเป็นจริง อีพนักงานขับรถเนี่ย มีไหมที่มันจะไม่รู้จักวิธีทำความสะอาดรถ มีด้วยเหรอ อืม อ่ะไม่เป็นไรนะ สมมุติว่ามันจำเป็นนะ เอาว่าจำเป็น ก็คงไว้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลายปีอ่ะเราจะประเมินผลการปฏิบัติการพนักงานขับรถจะเอาเรื่องความรู้ไปประเมินไหม ไม่นะ ผมว่าเอาเรื่องอื่นนะ มีทักษะอื่นๆอีกเยอะแยะที่จะประเมินถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เขียนออกมาเพื่อเอาไปใส่ เจ ดี ไว้ก่อน แล้วค่อยเลือกข้อมูลอะไรบางอย่างไปใช้ประโยชน์โอเคไหมครับ อ่ะ ต้องมีความรู้เกี่ยวกับอะไรขออีกอย่างหนึ่ง อ่ะ ความรู้เกี่ยวกับการตรวจสภาพรถยนต์ อ่า หรือเจาะจงไปที่เครื่องยนต์เลยก็ได้ถูกไหมครับ ระหว่างการทำความสะอาดกับตรวจสภาพ ผมสนใจเรื่องการตรวจสภาพมากกว่า ผมผิดไหม ก็ไม่ผิดนะฮะ ถูกต้องไหมครับ แต่เราลองลิสต์มาก่อนถูกต้องไหมครับ อ่ะ ต้องใช้ทักษะอะไรฮะ หลักคิดคือหน้าที่งานอะไรก็ทักษะนั้นแหละ มันจึงได้เจาะจงตามหน้าที่งานถูกต้องไหมครับ ดังนั้นก็เป็นทักษะการทำความสะอาดรถยนต์ เดี๋ยวนะ เราคุยกันไปแล้วว่ามันมีทักษะมันต้องมีความรู้มาก่อน จริงไหมฮะ เอามาดูตรงนี้นะ ทักษะการทำความสะอาดรถยนต์ แต่ความรู้เราก็บอกมันต้องมีความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดรถยนต์ งั้นผมให้ท่านเลือก ระหว่างความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดรถยนต์กับทักษะการทำความสะอาดรถยนต์ท่านอยากเห็นอะไร ผมว่าผมอยากเห็นทักษะ งั้นผมเอาความรู้อะไปเป็นส่วนหนึ่งของทักษะได้ไหม ได้นะ แล้วควรเป็นแบบนั้นด้วย โอเคไหมครับ อ่ะ ตอนที่ ตอนที่ผมประเมินอ่ะ ผมจะประเมินก่อนว่าคุณอธิบายวิธีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการทำความสะอาดรถยนต์ได้ดีแค่ไหนถูกต้องไหมครับ แต่ท้ายที่สุดผมจะไปประเมินในลึกๆต่อไปก็คืออีรถยนต์มันสะอาดไหม อย่างที่ต้องการถูกต้องไหมครับ ดังนั้นจดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ หรือจำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าความรู้หนึ่งใด มันสามารถเอาเป็นส่วนประกอบของทักษะได้ เพราะมันต้องมีความรู้เรื่องนั้นก่อนการมีทักษะ งั้นรายการความรู้นั้นตัดทิ้งไปเลย ไม่งั้นมันจะเว่นเวอร์ มันจะเยอะ โอเคไหมครับ เหมือนเมื่อกี้ให้ท่านนึกถึงอย่างเงี้ย อ่ะ ไปดูที่ตรงนี้นะ ทักษะการขับขี่รถยนต์อย่างปลอดภัย โอเคไหมฮะ ท่านจะขับขี่รถยนต์อย่างปลอดภัยท่านต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาณัติสัญญาณจราจรไหม ต้องมีนะ งั้นท่านจะแยกความรู้เกี่ยวกับการอาณัติสัญญาณจราจรไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ไปทักษะขับขี่อย่างปลอดภัยหรือท่านจะเอาความรู้เกี่ยวกับอาณัติสัญญาณจราจรเนี่ยไปไว้ในทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัย ไม่รู้ตัดสินใจเอาเอง โอเคไหมครับ ถ้าแบบมืออาชีพหน่อย ฉันรวม ถ้าจะเอาเยอะหน่อยแยก ถูกต้องไหมครับคือมืออาชีพหมายว่าเวลาที่เราจะเอาไปประเมินน่ะเรารวม เรารวมดู รวมดูยังไงเขียนให้มันเป็นตัวชี้วัด ให้ความรู้มันเป็นตัวชี้วัด หนึ่งหรือสิ่งที่ต้องประเมินหนึ่งสิ่งในทักษะ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องนี้อีกที อ่ะต้องใช้ทักษะอะไรอีกครับ ทักษะ การตรวจสภาพรถยนต์ถูกต้องไหมครับ ผมถามต่อนะ ในความเป็นจริงน่ะทำความสะอาดด้วยตรวจสอบสภาพด้วย ตรวจสภาพรถยนต์ด้วยเหมือนทำความสะอาดเครื่องจักรก็ต้องตรวจสภาพเครื่องจักรด้วยถูกต้องไหมครับ มันไม่ใช่นึกอยากจะทำความสะอาดแล้วมันจบไหม งั้นทักษะการตรวจสอบสภาพรถยนต์กับทำความสะอาดอันไหนสำคัญกว่ากัน มันมันไม่ผิดไม่ถูกนะ แต่ถ้าสมมติเจ้าตัวคนที่ปฏิบัติงานตามตำแหน่งนี้บอกว่า พี่ทักษะการตรวจสภาพรถยนต์สำคัญกว่า เพราะจะตรวจมันต้องทำความสะอาดก่อนนะ ดังนั้นอีทักษะการทำความสะอาดรถยนต์อาจจะยุบไปเป็นส่วนหนึ่งของทักษะนี้ก็ได้นะ โอเคไหมครับไม่ว่ากันนะ ไม่ได้ยุบเฉพาะความรู้นะยุบทักษะอื่นมาเป็นส่วนหนึ่งของทักษะอันหนึ่งก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะ อย่าลืมนะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหน้าที่งานเนี่ยมีแปดมีสี่หน้าที่ใช่ไหมครับตามตำแหน่งนี้ได้ทักษะกี่ตัวแล้วล่ะ สี่ห้าตัวแล้วนะพอครบทุกหน้าที่อาจจะได้ทักษะสิบตัวท่านจะเอาทักษะทั้งสิบตัวเลยไหมก็ไม่แน่นะ จริงไหมครับ อ่ะต่อไป เพื่อให้ รถยนต์สะอาดน่าใช้พร้อมใช้งานเกิดความพึงพอใจ พนักงานขับรถส่วนกลาง ต้องมีอุปนิสัยใจคอในการทำงานยังไง ต้องเป็นคน อ้าว service mind ก็หยิบมาใช้ได้นะ แต่พูดถึงไว้แล้วก็ไม่เป็นไรตัดออกเพราะพูดถึงไว้ตอนต้นแล้ว โอเคไหมครับ service mind ก็ใช้ได้นะ อ่ะต้องมีอะไรอีก อ่ะ อาจจะต้องมีความละเอียดรอบคอบเข้ามาแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต้องดูหมดเนาะ ไม่ใช่เดินผ่านเดินผ่านก็ไม่ได้เนาะ โหบางคนเขา เขาอาจจะแบบ ไป ก้มเล็งดูเลยอ่ะหรือไปเปิดฝากระโปรงเครื่องดูเลยอ่ะไม่มีสายอะไรข้อต่ออะไรที่มันดูจะชำรุดจะต้อง หรือมันทรุดโทรมไหมจริงไหมฮะ อันนี้สมมติสมมติเฉยๆว่าต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบ พวกนี้แหละครับคือข้อมูลที่เอาไปเขียนใน เจ ดี โอเคไหมครับ